วุ้นเส้นรำถวายพระแม่ลักษมีเสริมพลังรักและงานปังพันล้าน สาวสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาที่ lucky in game and lucky in love ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมด ความรักก็แฮปปี้ เพราะเธอ พระแม่ลักษมีกับหวานใจหนุ่มนิกธนภูมิมาจากแรงมูล้วนจน สาววุ้นเส้นถึงขั้นสร้างองค์พระแม่ลักษมีเทพสายฮินดูแห่งความร่ำรวย โชคลาภและความรักถวายที่วัดไผ่เงิน โชตนาราม จนเป็นไวรัลแลนด์มาร์คสายมูแห่งใหม่ และเข้าสู่เดือนแห่งความรักสาววุ้นเส้นเลยถือโอกาสเป็นตัวแทน ชวนสื่อมวลชนมาจัดพิธีบวงสรวง รำถวายพระแม่ลักษมี ที่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและ สวยงาม ประดับด้วยเครื่องเพชร มูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท มาขอพรเสริมรักที่ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ วันวิวาห์ รวมถึงทั้งธุรกิจปีนี้มุ่งมั่นขอโกยเงินเข้ากระเป๋าหลักพันล้าน วันนี้รำถวายสองรอบรอบแรกรำกับนางรำแล้วก็มี รำคนเดียว แต่ปีที่แล้วก็รำคนเดียวพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงิน วุ้นสร้างมาประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้ว ที่ปีที่แล้ววุ้นก็ได้มารำถวายรอบหนึ่ง ปีนี้เริ่มปีใหม่ก็ขอนิดนึงก่อนวันวาเลนไทน์ด้วย เผื่อจะดีไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอเพิ่มค่ะ ขอมาตลอด บางทีก็มีสมหวังแต่บางทีขอก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องอวยพรวันเกิดแฟนจนแฟนๆอิจฉาสาววุ้นเส้นบอกว่า จริงๆเราไม่ค่อยลงรูปเขาเท่าไหร่นานๆลงที พอลงเนี่ยก็เต็มที่ จริงๆก็เก็บบรรยากาศไว้ เขาไม่ได้เป็นคนในวงการไง เวลาจะถ่ายอะไรก็ดูเป็นคนปกติ ไม่ได้มีการแสดงเกิดขึ้น เราก็จะชอบแอบถ่ายเขาตรงนั้น ยิ้มก็ยิ้มออกมาจากใจนะ เวลาทำอะไรก็อย่างที่เห็น กุ๊กกิ๊กคือวุ้นงงมาก เพราะสื่อของคนเรายังไม่กดไลค์เยอะขนาดนี้